เฮ้ย ไอ้เคมา
จระเข้วิเชียรมองเห็น
ไอ้
วันดี เมียของตนกำลังจะแต่งงานกับเจ้าเฉิด
เฮ้ย
ไก่น้ำลูก
ไอ้เคหรือเซปักตะกร้อ
<laughs> ไอ้เข้ไอ้ห่าเด็ดโดนแหวะ
เคใหญ่ ว่ายมาดูเออเออเอ
เฮ้ย
ว่ายมาดู มารู้เรื่อง ให้คุณเคือง คุณเคืองโกรธแค้นเออเอยโกรธแค้น
เฮ้ยระวังระวังเว้ย
และอุราเอยเออเออ
จระเข้เริ่มว่ายเรียกเข้ามาแหวงฟาดหางไปที่ศาลาริมน้ำที่กำลังแต่งงานกันอยู่
เฮ้ย ฟาดหางอีกพี่ฟาดหางอีกเอ้
ฟาดหางนี่เขาเรียกจระเข้ฟาดหาง
ย เอาสองรอบพอนะ
ทำไมอ่ะ
รอบที่สองเนี่ยเหมือนหางจะเริ่มต่ำแล้ว
<laughs>
เวียนหัวไอ้เค
มองเห็นวันดี
รักมาหายได้เล็งเห็นเออเออได้เล็งเห็น
เอ้ย
ระวังนะลูก
เป็นปัญหา ยิ่งหลายใจ ยิ่งหลายใจใช่มารยาเออเออเออใช่มารยา ไม่น่าย่อนเอ่ย
เอ
จึงเข้าใจผิด
้ย
ที่ไหนได้วันดีหนีมาแต่งงานนี่เอง
เอ้ย โอ้โห
เท่านั้นเอง
เอ๊ะแล้วคิงคองไปไหนมีแต่ก็อดซิลล่าเนี่ย
น้อย
เค
น้อยใจเมียหนีมาแต่งงานทิ้งให้ตนเป็นจระเข้
สติสตังกำลังจะแตก ใจเลว เลวแหลก เมียรัก
เพ่ซื้อโครงไก่โค้งนะ น่าโยนให้แค่ อ้าวกูไม่ได้อยู่บึงสีไฟไงเนี่ย
ไม่ใช่
ทำน้ำมนต์หก ทำอกเราหัก นึกเกลียดคนรักเหลือล้น
ระวังกันด้วยนะ
มาลืมขวงสัตว์
ฮะ
บัดสี
เอ๊ะทำไมสัตว์ต้องหันมาทางนี้ล่ะ
โอ้โห
แล้วหนีมามี
เออ
ผัวใหม่
อ๋อ
ดูเมียใจดำเมียทำได้
เคอกหักเนี่ย
มาแต่งกับไอ้ชายช่อชน
โอ้ยเคอกหักเดี๋ยวไปกินเหล้าบ้านฉัน
นะที่ไหนอ่ะ
อย่ากินเหล้ากับไอ้เค
อ๋อไอ้ห่า
บ้าหรือไงเล่า
ไม่ขอนับญาติขอปฏิญาณ จะขอ ละลานสลัด จะเป็นเดรัจฉาน กันให้ชาติ สวมหัวใจสัตว์ไม่สน ในเมื่อใจคน ไม่สนโอเค เดี๋ยวดูพระไอเค กินคน
ไอ้เชิญเด็กระวังนะลูก
ด้วยความผิดหวัง
ระวังตัวกันด้วยนะ
ไงไงน้ำไหมลูก
จึง เกิดอาละวาดว่ายรี่มาที่ศาลาริมน้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยหัวมันโผล่มาอีกแล้ว
มองเห็น วันดี
เฮ้ย
กำลังมีความสุขจะแต่งงาน
เอาแล้ว
เฮ้ย
ทิ้ง
เออ
ทิ้งตนให้เป็นจระเข้
กระจายเลย
ยังว่ายนี่แหวงแหวงไปที่เรือนจระเข้ตกคนตก
เฮ้ย ตายซะไอ้เหี้ย
ตกอกตกใจ โอ้โหเฮ้ยจระเข้
โอ้โหโดยแค่เตะเป็นบอลเลย
<laughs> ไม่กินเหรอไอ้เข้ไม่ยอมกินคนดำเว้ย
โอ้โหเออ
แค่ไม่แดกด้วย
มันกลัวกระดูกตำเหงือกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลง
แหวงซ้ายแหวงขวาแล้วแล้ววันดีก็ตกไปในน้ำ
ลง เอาเฮ้ย เฮ้ยดูหมูเด้งหมูเด้งด้วย
วันนี้ลูกพ่อวันนี้
<laughs> ไอ้บ้า
โอ้โหไอ้
วันดี
ไอ้แค่อิ่มเลยนะ
<laughs> ไอ้เมื่อจระเข้ เมื่อเจอร่างของมนุษย์มันไม่สนใจว่าจะเป็นใคร
เฮ้ย ไปแล้
สัญชาตญาณของสัตว์เลือดเย็น
ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หลังไอ้แค่ดังป๊อก
<laughs>
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
เขามีแต่หัวใจผมดอก
<laughs> อะไรอ่ะ
นี่อะไร
อันนี้หลังผมมันดอก
โอ้รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
โอ้โหได้ค่า
เอาเดี๋ยว
อ๋อ
กระตุ้น
เอาเราเราไอ้เคไอ้เคเอาไปซื้อไก่กินนะ
เอ๊ะแม่แล้วไอ้เฮียเพื่อนไอ้เคไม่ให้อะแม่
<laughs> แหมเป็นเพื่อนไอ้เคเรามึงไอ้นั่น
เอาเอาให้ไหวอะไม่ไหวกินไม่ได้นะ
อ้าวไอ้เคได้เงินแล้วเอาไปซื้อไก่จะมีแรง
วันนี้
เฮ้ย
ก่อนจะซื้อกินไก่
เอา
เฮ้ย
วันนี้ลูกพ่อ
เฮ้ยแล้วมันข้ามมาแล้ว
ฆ่า